Bass in your face.
เสียงสวัสดีครับผมพบกับ Chaiya Diy ทำเองได้ง่ายเดียวอีกแล้วครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือการเปลี่ยนกรอง แอร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศกันครับผม แถมฮอนด้วย <laughs> ฟุกกินฮอนเปล่า ก็แถมฮอนมาให้ด้วย2 เม็ด <laughs> แถมมาด้วยไอ้พวกอันนี้เองครับไปนี่ ไอ้ก็แถมฮอนด้วยเวลานี้เว้ย เว้ย ก่อนอื่นก็ <coughs> จัดการก่อนเลย เขาท่านะร้านเนี้ย อันนี้อะไร อันนี้กรอง อากาศครับ NissanAlmera ครับผม ตัวนู้นเลยตัวนู้นเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกัน ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไป ห้องเครื่องของอเมร่าเลยนะครับ นี่แหละครับ เปิดออกมาง่ายๆนะครับด้วยคลิปล็อก2อันนี่แหละครับเห็นไหมฮะ เนี่ย ไม่ยากเลยครับเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ยครับ ง่ายมากเลยเห็นไหมแล้วก็ถอดดึงออกมาง่ายๆเลยครับผม เป็นยังไงสภาพครับ สวยงามน้ำปีแล้วนะครับผมเขาเรียกกรองอากาศแบบเปียกนะครับตัวนี้มัน <coughs> กันน้ำได้ด้วยนะครับผม ก็ ไม่แน่ใจนะว่าเปลี่ยนตั้งแต่ กี่กิโลนะครับ หลายปีจนลืมแล้วเนี่ย น่าจะประมาณสัก 80,000 โลหรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะครับดูสภาพ นี่ก็ล่อไปประมาณโอ้จะ140,000นะ140,000 150,000แล้วนะครับเนี่ย9 ปีจะ10 ปีแล้วนะครับรถคันนี้ครับผม เนี่ยครับดูสภาพครับของใหม่กับของเก่าโอ้โห เทียบกันไม่ได้เลยนะฮะ แล้วเราก็ไม่ได้ถอดเป่ากันด้วยนะครับก็ นานๆจะได้เปิดห้องเครื่องดูสักทีนะครับผม เห็นไหมฮะโอ้สภาพนี้ถึงว่ากินน้ำมันครับอากาศเข้าไม่ดีนี่ทำให้การขับรถกินน้ำมันด้วยนะครับผม ก็ควรจะเปลี่ยนหรือเป่าทำความสะอาดกันเป่าในควรเป่าบ่อยๆนะครับผมไม่เคยถอดมาเป่าเลยนะครับ นี่ครับวิธีเปลี่ยน ก็เอาไปใส่ที่เดิมเลยนะครับเห็นไหมครับ ผมมันง่ายมากง่ายจริงๆครับวิธีการเปลี่ยนกรองอากาศของ NissanAlmera นี่นะครับ March Note ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับก็สามารถเอา ดูแล้วเอาไปทำตามได้นะครับเห็นไหมครับใส่ไม่ยากเลยครับผม เนี่ยเดี๋ยวนะนิดนึงพยายาม ให้มันเข้าล็อกมันนะฮะมันไม่ยากเท่าไหร่ครับ เห็นไหมกึกเดียวก็จบเลยเนี่ย ใส่คลิปล็อก เนี่ยสองฝั่ง อันนี้หลุดหน่อยนะครับใส่เข้าที่เดิมหน่อยแล้วกันครับให้มันดีๆเดี๋ยวอากาศหายใจจะได้โล่งๆจมูกครับผมจะได้แรงๆฮะ นี่ครับก็ ประมาณนี้เห็นไหมครับง่ายไหม คลิปล็อกแค่2ตัวนะครับอันนี้ก็อยู่นะครับมันแน่นแล้วครับผม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องกันดูนะครับ ก็โอเคครับลองสตาร์ทลองขับดูแล้ว ก็มีผลดีครับดีขึ้นกว่าเดิมครับผม รู้สึกมันจะแรงอากาศเข้าดีกว่าเดิมนะครับมาไวกว่าเดิมนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม